จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> อ่าอย่างนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับรอ เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ
มันก็ดีดอกทุกอย่าง
ทำงานการกุศลช่วยเหลือสาธารณะไม่มีค่าตอบแทน นะครับไม่มีค่าตอบแทนช่วยเหลือด้วยใจ พี่ปุ้มก็เป็นสจด้วย หมวกอีกใบหนึ่งก็เป็น เป็นกำนันในตำบลที่ พาก็ ทีมนายกโยกด้วยไหนที่ประธานสภา ท่านไหน อ่าทีมกิ่งกาชาดจริงๆเป็นของกิ่งกาชาดนั่นแหละนะครับมีนายกกิ่งกาชาดอาลุกขึ้น อ่า อันนี้ พูดง่ายๆก็คือ มีอะไรด้วยกันได้นะครับวันนี้นี่พวกเรา ต้อง ขอบคุณท่านกำนันกำนันคัมภีร์ กำนันคัมภีร์
ให้สามขาแต่กลัวมันเกะกะเขาเลยเอานี่มา
เออ เอ่อเรียกว่าสายโคสิตใต้ก็มานะครับ มาดูมาเกาะติดมาอยู่กับพี่น้อง นะครับ
ลูกเรา วันนี้ ของตำบลสายชมพูเราเนี่ย ได้รับมอบถุงยังชีพจากเหล่ากาชาด สี่สิบแปด ถุง แล้วก็ของกิ่งกาชาด แปดสิบแล้ว
คนเรามีไอ้ ตาหมากนี่เวลาเขาเขาแต่งงานกันเขาบอกว่าขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้วก็ว่า มันมันมันมีตำนาน กิโลละร้อย กิโลละห้าร้อย เอามาจะวุ่นเอามาจะ
ครับ เขมรต้องยอมก่อน นะครับ ถูกไหมฮะต้องยอมก่อน ปราสาทตาควาย บ้านหนองจาน ยอมก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน
ตอนนี้เขาจะเปิดด่านนะอยากอยากให้เปิดไหม
บ่
ทำไมล่ะครับ
ฉันไม่อยากให้เปิด
สาเหตุที่ไม่อยากให้เปิดเพราะ
ย้านเขาเข้ามา
คือยังไง
คิดว่าย้านเขมรมันเข้ามาบ้านเราแหม บ่มีความจริงใจ
ไม่อยากให้เปิด
จ้ะ
อะไรนะครับ
ไม่อยากให้ไทยเราเปิด
ไม่อยากให้อ๋อไม่อยากให้ฝั่งไทยเปิด
จ้า
เปิดแต่เปิดด่านน่ะ
จ้ะ เปิดแล้วเขาเข้ามา มันเข้ามามันบอกกับ ค่อยยังชั่ว มันเข้ามาแบบมันไม่บอกเราอ่ะ
อยากให้ปิดนานไหมนานไหมเนี่ย
จ้ะก็ปิดนานอยู่จ้ะ เก็บเสื้อผ้าเตรียมไว้พร้อม
เตรียมอ๋อเตรียมเสื้อผ้าไว้
จ้ะ
คือกลัวการปะทะอีกรอบนึงเหรอ
จ้ะ
ว่ารัฐบาลอย่าเพิ่งเปิดด่านครับเปิดด่านไม่ได้ ถ้าคุณห่วงห่วงใยเขาอ่ะคุณอย่าห่วงใยห่วงใยคนไทยก่อนไม่ต้องห่วงใยคนเขมร นั่นแหละแค่นั้นเลยครับ
คือจากใจชนชายแดน
ครับคนชายแดนน่ะพวกคุณไม่ได้วิ่งกับพวกผมนี่ รัฐบาลไม่วิ่งกับพวกผมนี่พวกผมเนี่ยชาวบ้านพวกเนี้ยวิ่งหมดน่ะ ผมไม่เปิดหรอกเพราะบ้านจานยังไม่เงียบเลยบ้านจานยังบุกบุกมาตัดป่าอ้อยเลย บุกครัวเครื่องอยู่เลย แล้วถ้าเปิดด่านปุ๊บมันขึ้นเข้ามาทำไงอ่ะเพราะว่าเชื่อใจพวกมันไม่ได้หรอกพวกเนี้ย ผมก็อยากเปิดว่ามันยังไม่สงบจริงๆเชื่อใจมันไม่ได้เหมือนปีห้าสี่ ห้าสี่ถอนกำลังเสร็จหันหลังกลับคืนมันยิงมาเลย เนี่ยครับเหมือนปีห้าสี่
คือเคยมีประสบการณ์มาแล้ว
ครับ ปีห้าสี่หันหลังกลับปุ๊บมันยิงเราเลย ที บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดลงลงที่โคกชัยสี่สิบลูกนั่นแหละ นั่นแหละครับคือมัน ไม่จริงใจกับเราหรอกพวกนี้เนี่ย แต่นี่มันยิ่งคนอาวุธประเทศชายแดนด้วยอะไรด้วยจะให้ถอนกำลังก็ถอนไม่ได้หรอก
คือสถานการณ์ตอนนี้เลยใช่ไหม
เราก็ประชิดกัน ครับ
เปิดครับปิดตายไปเลยครับ เพราะว่าสถานะคือปิดแล้วก็เปิดซะว่า เอาเสบียงให้มันมันแหว่งกัดเขมรมันนี่แหละคุณประเทศไทย แต่ก่อนนี่มันอพยพมาอยู่สายสี่สายห้านี่ มาอยู่นี่ไทย ดูแลมันอย่างดีบัดนี้มัน สี่หมายมาเปิดด่านนี่โอ้ยบ่เห็นชอบแล้วครับ พื้นที่ชายแดนนี่มันประชาชนบ่เดือดร้อนเด้
แม่นครับ
เพราะว่าประชาชนในชายแดนนี่คือหากินธรรมดาเพราะว่าพวกทหารก็อยู่ทางในเขาก็ว่าส่วนเด่นทหารต่างๆเขาก็บอกแล้วว่าบ่ให้เปิดด่าน ประชาชนในชายแดนนี่ไปสัมภาษณ์เลยครับบ่มีการให้เปิดด่านแม้นว่าใส่ประท้วงรัฐบาลก็สิประท้วงว่าว่าประท้วงบ่ให้เปิดด่านนี่ เพราะว่าพื้นที่ชายแดนนี่ เฮามันบ่มีผลประโยชน์ตอนไหนมีแต่เสียประโยชน์ให้มันบอกยังไงเปิดละคือคาสิโนการพนัน อ่าวันนี้สวนดอกสวนยางก็ได้ของได้ขายก็มีขายที่ขายทางนะครับไปเล่นคาสิโน คือว่าบ่ต้องเปิดเลยบอกถึงรัฐบาล บอกแม่ทัพน้ำแม่ทัพกุ้งนี่สุดยอดเลยครับได้ใจถ้าแม่ลงนายกนี่สุดยอดเลยแม่ทัพกุ้งนี่บอกสิเลยครับ ก็บ่ต้องให้เปิดฝากถึงรัฐบาล นายกอนุทินคนบุรีรัมย์ บอกเบาแล้วว่าไม่เสีย จากตารางนิ้วสัมผัสเป็นว่าบัตรเมื่อวานประชุม จี พี ซี ว่า มีนโยบายจะเปิดด่านบ่ได้บ่ได้บ่ให้เปิดครับ